ทิดไพรวัลย์ตอบกลับชาวโซเชียลเรียกได้ว่าเป็นการเดบิวต์เข้าสู่วงการอินฟลูเอนเซอร์ได้แบบปังสุดๆแต่นับตั้งแต่นั้นมานายไพรวัลย์ก็ยังคงมีประเด็นถูกโลกโซเชียลพูดถึงอยู่เรื่อยๆหรือแม้กระทั่งถูกคอมเมนต์ไม่ดีถึงเรื่องหน้าตาซึ่งเจ้าตัวก็ไม่นิ่งเฉยโต้กลับแบบสุดในทำนองเดียวจนกระทั่งล่าสุดเจ้าตัวออกมาชี้แจงถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นแล้วว่า
ผมจะพูดให้ชัดอีกครั้งว่า ผมด่าเฉพาะคนที่ด่าผมก่อนเท่านั้น และผมไม่มีปัญหากับใครทั้งนั้นที่ไม่ด่าผมหรือบูลลี่ผมก่อน ผมให้เกียรติเฉพาะคนที่มีเกียรติอันสมควรแก่การได้รับ ผมเคารพเฉพาะคนซึ่งเรียนรู้การเคารพผู้อื่นก่อน ผมไม่ใช่คนที่จะทนกับใครหรืออะไรก็ตาม ที่พยายามทำเหมือนว่า ผมเป็นสิ่งของที่ไม่มีความรู้สึก ซึ่งใครจะมารังแกยังไงก็ได้ ขว้างอิฐมาก็เตรียมรับอิฐก้อนที่ขว้างมาคืนไปด้วย คุณว่าผมเป็นเต่าหน้าแก่หัวล้าน หรืออะไรก็ว่าได้เลย แต่ถ้าผมกดเข้าเฟซไปดูแล้ว เห็นหน้าปลอมๆของคุณ หน้าพลาสติกของคุณ แล้วผมด่ากลับบ้าง อย่ามางอแงไม่ได้นะครับ ผมไม่มีปัญหากับใครก็ตามที่ศัลยกรรม แต่ผมมีปัญหากับคนที่ศัลยกรรมแล้ว เอาความดูดีที่ได้มาเพื่อบูลลี่คนอื่น แค่นี้เองครับ ประเด็นของผม ทุกวันนี้ผมไม่เคยระรานใครก่อน จะสนุกบ้างเฮฮาบ้าง ก็อยู่ในพื้นที่ของผม เพจของผม ผมไม่เข้าใจว่าทำไมความเฮฮาหรือความสุขของผม จึงกลายเป็นสิ่งที่ทำลายความสุขในชีวิตคนอื่น จนถึงขนาดว่าต้องเข้ามาทุกข์ร้อนนอนดิ้นด่าทอและเสียดสีอันนี้ผมไม่เข้าใจปลอแล้วผมทำทานนะครับ ตัดคลิปในไลฟ์สดบางช่วงบางตอนไปให้คนเข้าใจผิด ได้ยอดวิว ยอดโฆษณา ถ้าจะทำมาหากินด้วยพฤติกรรม และความคิดซ้ำๆแบบนี้ ก็ไม่ว่าครับ ผมถือว่าผมทำทาน
ที่แย่ที่สุดก็คือวุ่นวายผมคนเดียวไม่พอยังตามไปวุ่นวายน้องอีกตามไปวุ่นวายมินยงไปคอมเมนต์ไม่ดีในเฟซของเขาอันนี้คือเกินจะเป็นอะไรก็ได้นะแต่จะเป็นคนไร้การศึกษาเบอร์นั้นไม่ได้ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ